สวัสดี เอฟ ซี และเพื่อนๆนะคะ เพื่อนจ๋า วันนี้เราจะมาสรุปนอยของวันที่ ยี่สิบ นะคะ ก่อนเราจะไปสรุปนะคะ เรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและฝึกสมองเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ก่อนเราจะไป ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เราก็จะมาสรุปของวันที่ ยี่สิบ ก่อนนะคะว่า ผลงานของวันที่ ยี่สิบ มันมีอะไรบ้าง เราเข้าอะไรบ้าง เด่นอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ พี่ใจไทโยก็ให้เด่น สี่กับหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ให้เด่นวิ่งลูดเฉพาะกิจ สาม กับหนึ่งเนาะ นะคะ แล้วก็วิ่ง เด่นรวมใจทุกนอยนะคะ แล้วแต่ใครจะไปลูดไปวิ่งก็ได้นะคะ เรามาดูก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า เรามาดูเด่นสี่นะคะ สามนอยนะคะ เด่นสี่ สามนอยได้อะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ ก็จะมี สี่ หนึ่งนะของ วี ไอ พี นะคะ สี่ หนึ่งบน วี ไอ พี นะคะเพื่อน มาด้วยกันเลยมาด้วยกันนะคะ มาด้วยกัน สี่ หนึ่ง ตรงๆนะคะเพื่อนๆ หนึ่งมีไหมคะ หนึ่งไม่มีนะคะเพื่อนๆ มีไปดูเลขวิ่งของ เฉพาะกิจนะคะ วิ่งเฉพาะกิจเข้าสามนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เข้าตัวกลับ สาม สี่ นะคะ เข้าตัวกลับ สาม สี่ นะคะ ของ วี ไอ พี นะคะ สี่ ไปทั้งเฉพาะกิจแล้วก็ วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆจ๋า เรามาดู วิ่งรวมใจศูนย์นะคะ ศูนย์ก็เข้าวิ่งนะคะเพื่อนๆ ศูนย์เข้าวิ่งปกตินะคะ แล้วก็เข้าวิ่ง วี ไอ พี นะคะ เข้าสองวิ่งเลยนะคะเพื่อนๆ เข้าสองวิ่งเลยเนาะ แล้วก็ โอเค ผลงานวันนี้เราก็จะได้ สี่ หนึ่ง ตรงๆ วี ไอ พี แล้วก็ไป สาม สี่ ของเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็วิ่งสามเฉพาะกิจเนาะ แล้วก็วิ่งศูนย์นะคะ วิ่งศูนย์ของปกติและ วี ไอ พี นะคะเพื่อน เราก็ไปต่อของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลยนะคะเพื่อน โอเคนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเจ็ด หกสี่ นะคะ นอยสามนอยมัดรวมนะคะ ค่ะเพื่อน ใจทยพารวยนะคะ สำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดพี่ใจก็จะได้เด่น พี่ใจก็ได้เด่นอยู่ที่ หก นะคะหกกับห้านะ นะคะ วิ่งรูดนะคะ ไปกลับนะคะบางท่านไม่รู้ว่ารูดคืออะไรก็คือ เริ่มตั้งแต่หก หลักหกไปจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ ไปกลับก็คือ ต้องกลับนะคะ เนาะ ก็รูดก็จะมีตั้งแต่หกนะคะ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะห้าก็จะเป็น ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าอันนี้เขาเรียกว่ารูดนะคะเพื่อนๆเขาเรียกว่ารูดแล้วก็ไปกลับก็คือ กลับตัวเลขมาอยู่ข้างหน้านะคะเพื่อนๆจะ รูดแล้วก็ไปกลับเนาะ อันนี้ก็จะเป็น สามนอยนะเพื่อนๆสามนอยเลยนะคะ ต่อไปเด่นค่ะจะให้เด่นของเฉพาะกิจนะคะ ส่วนมากมันจะเข้านะเลขวิ่งเพื่อนๆมันจะเข้าเลขวิ่งนะคะเฉพาะกิจเนี่ยบางทีก็จับคู่ บางทีมันก็จับคู่เห็นไหมคะที่บอกว่าจับคู่กันอะ สามกับสี่เนี่ยสามกับสี่แต่หนึ่งนี่มันชนกันเนาะหนึ่งมันชนกัน เนี่ยสามกับสี่เนี่ยของ ของเฉพาะกิจเนี่ยค่ะมันจะเข้าของวันก่อนนะคะเพื่อนๆของวันที่สิบเก้า ก็ ให้เด่นเฉพาะกิจสี่เนาะ มันก็เข้าสี่นะคะเพื่อนๆเข้าสี่เนาะ ส่วนมากมันไปมันเอ่อ มันจะเข้าอยู่นะเลขวิ่งนะคะเพื่อนๆส่วนเด่นเฉพาะกิจนะคะ สองกับสามนะคะ แล้วก็ บวก VIP นะ เนี่ยเลขเด่นที่วิ่งนะคะเพื่อนๆหมายถึงเลขวิ่งนะ ถ้าใครชอบวิ่งนะสายวิ่งนะคะ เป็นถ้าเกิดปกตินะคะเลขวิ่งนะปกติวิ่งเนาะ จะอยู่ที่เก้ากับสามนะคะอันนี้คือเลขวิ่งนะ เลขวิ่งนะเพื่อนๆดูให้ดีนะคะเลขวิ่งนะ แล้วก็ ส่วนอันนี้นะคะ เด่นรวมใจทุกนอย ทุกนอยก็คือสี่นอยเลยนะคะทุกนอยก็คือสี่นอยเพื่อนๆฟังให้จบเนาะเราจะได้รู้นะคะทุกนอยสี่นอยนะคะ พี่ใจให้หนึ่งนะคะพี่ใจให้วิ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆอย่างอย่างวันนี้มันก็เข้าที่ วิ่งที่ปกติกับ VIP เนาะศูนย์ อันนี้ให้หนึ่งนะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบวิ่งเนาะ สายวิ่งนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ สำหรับผลงานวันที่ยี่สิบเราก็เข้าไปนะเราก็เข้าได้ พิเศษสามสี่แล้วก็ VIP สี่หนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็เข้าวิ่งเข้าตัววิ่งเนาะ ผลงานก็ถือว่ายัง พอได้อยู่สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดีมีโชคมีลาภนะคะไว้เจอกัน ตอนเย็นค่ะไว้เจอกันดูผลงานตอนเย็นของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ใจไทยโยพารวยด้วยนะคะโชคดีมีสุขสวัสดีค่ะ